ภายในห้องที่เงียบงัน มีเพียงแสงสลัวลอดผ่านรอยแยกของประตูตู้เสื้อผ้า ชายหนุ่มคนหนึ่งซ่อนตัวอยู่ในนั้น หัวใจของเขาเต้นแรงจนแทบจะดังก้องไปทั่วห้อง เขาอมน้ำเกลือไว้ในปากตามกฎของเกม เกม ที่เขาไม่ควรเริ่มเล่นมันตั้งแต่แรก เสียงทีวีจากช่องที่ไร้สัญญาณที่เขาเปิดทิ้งไว้ดับลงกระทันหัน ทิ้งไว้เพียงความมืดและความเงียบงันที่หนักอึ้ง และแล้วเสียงฝีเท้าก็ดังก้องขึ้นจากอีกฟากของห้อง เสียงนั้นค่อยๆเคลื่อนเข้ามาใกล้ ประหนึ่งว่ามันรู้ว่ามีใครบางคนซ่อนอยู่ที่นี่ ไม่ใช่แค่ความเงียบที่กรีดแทงหัวใจ แต่เสียงกระซิบแผ่วเบาที่ดังขึ้นทำให้เลือดในกายของเขาเย็นเฉียบ
ได้ยินนะ ได้ยินนะ
ชายหนุ่มเบิกตากว้าง หายใจแทบไม่ออก ขณะที่เงามืดคลืบคลานเข้าใกล้ตู้เสื้อผ้า และนี่คือเกมที่เขาไม่ควรเล่นมาตั้งแต่แรก นี่คือการเล่นที่ไม่ควรทำอย่างเล่นๆ เพราะหากผิดพลาดแม้แต่นิดเดียวอาจหมายถึงชีวิต และนี่คือฮิโตริคาคุเรนโบะเกมซ่อนหาท้าตาย คุณรู้จักพิธีกรรมหรือเกมที่น่าสยดสยองนี้ไหม สิ่งนี้เรียกว่าฮิโตริคาคุเรนโบะ เล่นซ่อนแอบคนเดียว หรืออีกชื่อฮิโตริโอนิโกโกะ ยักษ์วิ่งไล่จับคนเดียว หรือพูดอีกนัยหนึ่งว่า นี่คือการท้าผีให้ออกมาเล่นด้วย ซึ่งมีลักษณะเป็นพิธีกรรมไสยศาสตร์อย่างหนึ่ง ที่มีการสาปแช่งตัวเอง หากคุณได้เริ่มเล่นเกมนี้แล้ว คุณต้องเล่นให้จบ และทำตามขั้นตอนทุกอย่างให้ถูกต้อง เพราะหากพลาดไป คุณอาจไม่มีทางเริ่มต้นใหม่ได้อีกครั้ง เกมนี้ว่ากันว่าเป็นการละเล่นลึกลับท้องถิ่นที่เล่นกันในภูมิภาคคันไซและชิโกกุ แต่บ้างก็ว่าเป็นการวิจัยที่ชมรมมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง จงใจเผยแพร่การละเล่นนี้ออกไป เพื่อศึกษาว่าตำนานจะถูกแพร่กระจายไปอย่างไร ซึ่งฮิโตริคาคุเรนโบะกลายเป็นที่รู้จักอย่างมากในปี 2007 เนื่องจากมีคนโพสต์วิธีการเล่นอย่างละเอียดบนเว็บบอร์ด 2Channel เว็บบอร์ดดังของญี่ปุ่นในยุคนั้น จนคนเอาไปเล่นตาม และเจอเรื่องราวแปลกๆ ทั้งได้ยินเสียงแปลกๆ เครื่องใช้ไฟฟ้าทำงานผิดปกติ มีอาการหนาวสั่น หูอื้อ ปวดตัว และผู้เล่นส่วนใหญ่มักเห็นวิญญาณ คุณอยากรู้ไหมว่าการเล่นซ่อนหาที่น่าสยดสยองนี้เขาเล่นกันยังไง เราขอเตือนคุณไว้ก่อนว่านี่เป็นการละเล่นที่อันตราย คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงการบอกเล่าถึงตำนานที่มีอยู่เท่านั้น เราไม่สนับสนุนให้คุณเข้าไปลองเล่น แต่คุณควรที่จะรู้ไว้ว่าการเล่นซ่อนหาคนเดียว หรือฮิโตริคาคุเรนโบะนี้มันน่ากลัวเพียงใด และเป็นการละเล่นที่คุณไม่ควรไปยุ่งกับมัน เพราะต่อให้คุณปฏิบัติอย่างถูกต้อง ก็ไม่การันตีว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณ เริ่มต้นที่การเตรียมอุปกรณ์ สิ่งที่คุณต้องมีคือ ตุ๊กตายัดนุ่นที่มีแขนขา ข้าวสาร เข็ม ด้ายสีแดง มีด น้ำเกลือ1แก้ว เมื่อเตรียมอุปกรณ์ครบแล้ว ให้ตั้งชื่อตุ๊กตาเป็นชื่ออะไรก็ได้ แต่ห้ามใช้ชื่อของคุณ แล้วฉีกตุ๊กตาเอาปุยนุ่นข้างในออกมาให้หมด ใส่ข้าวสารเข้าไปแทน พร้อมตัดเล็บใส่เข้าไปด้วย หรือถ้าคุณอยากเห็นปรากฏการณ์ที่หลอนยิ่งขึ้น ให้ใส่เส้นผมหรือเลือดลงไป ก็จะยิ่งเพิ่มความน่ากลัวให้กับสิ่งที่คุณกำลังจะได้พบ ใช้เข็มและด้ายสีแดงเย็บตุ๊กตา แล้วใช้ด้ายพันรอบตุ๊กตา ซึ่งข้าวที่ยัดเข้าไปนั้นเปรียบเสมือนอวัยวะภายในของคน ส่วนด้ายสีแดงแทนเส้นเลือด พิธีการในส่วนนี้พูดง่ายๆก็คือ คุณกำลังทำให้ตุ๊กตามีชีวิต หลังจากนั้นเติมน้ำในอ่างอาบน้ำหรืออ่างล้างหน้าเตรียมเอาไว้ ส่วนน้ำเกลือให้เอาไปวางไว้ในที่ที่คุณตั้งใจจะไปซ่อน มองดูนาฬิกาให้เริ่มเกมในเวลา 3:00 และจะต้องเล่นจบภายใน2ชั่วโมง เพราะฉะนั้นคุณควรดูเวลาเอาไว้ตลอด ขั้นตอนที่1เมื่อถึงเวลา 3:00 ให้คุณพูดชื่อตัวเองกับตุ๊กตา3ครั้งว่า
คนแรกที่เป็นยักษ์คือยูสึเกะ คนแรกที่เป็นยักษ์คือยูสึเกะ คนแรกที่เป็นยักษ์คือยูสึเกะ
ขั้นตอนที่2เอาตุ๊กตาวางไว้ในอ่างน้ำที่เติมน้ำไว้แล้ว ขั้นตอนที่3ออกจากห้องน้ำปิดไฟทั้งหมดในบ้าน เปิดแค่ทีวีทิ้งไว้ โดยเปิดช่องที่ไม่มีสัญญาณเพื่อให้มีเสียงซ่าๆ ขั้นตอนที่4หลับตาแล้วนับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
แล้วถือมีดเข้าไปในห้องน้ำ ขั้นตอนที่5พูดกับตุ๊กตาว่า
เจอคุมะแล้ว
พร้อมเอามีดแทงตุ๊กตา ขั้นตอนที่ 6 พูดกับตุ๊กตาว่า
คนต่อไปที่เป็นยักษ์คือคุมะ
พูดจบให้ไปซ่อนตัวในที่ที่วางน้ำเกลือไว้ทันที ขั้นตอนที่ 7 น้ำเกลือที่เตรียมไว้ให้ดื่มครึ่งแก้วแล้วอมไว้ในปาก ขั้นตอนที่ 8 ออกจากที่ซ่อนพร้อมหยิบแก้วน้ำเกลือออกมาด้วย นี่คือช่วงเวลาสำคัญ ปรากฏการณ์จะเกิดขึ้นในตอนนี้ เพราะฉะนั้นจำไว้ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ห้ามบ้วนน้ำเกลือออกมาจากปาก จนกว่าจะถึงขั้นตอนที่ 10 ขั้นตอนที่ 9 เดินกลับไปหาตุ๊กตาที่ห้องน้ำ เมื่อไปถึงตุ๊กตาอาจหายไป ให้ตามหามันให้เจอ ขั้นตอนที่ 10 เมื่อพบตุ๊กตาให้สาดน้ำเกลือที่เหลือในแก้ว และบ้วนน้ำเกลือที่อมไว้ใส่ตุ๊กตา ขั้นตอนที่ 11 พูดกับตุ๊กตา 3 ครั้งว่า ฉันชนะ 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 และเมื่อถึงขั้นตอนนี้ก็ถือว่าการเล่นฮิโตริคาคุเรนโบะได้สิ้นสุดลง ทั้งนี้สิ่งที่ควรระวังไว้ตลอดการเล่นคือ ห้ามเลิกเล่นกลางคัน ห้ามออกไปหาตุ๊กตานอกบ้าน ต้องปิดไฟตลอดเวลา ต้องไปซ่อนและเงียบเสียงขณะซ่อนตัว ควรเล่นเกมบ้าๆนี้ เมื่ออยู่บ้านตามลำพัง เพราะอาจเกิดอันตรายกับผู้อื่นได้ และตุ๊กตาที่ใช้เล่น ให้เอาไปเผาทิ้งหลังเล่นเสร็จทันที ฟังมาถึงตรงนี้ คุณอาจคิดว่าแล้วไง ไม่เห็นมีอะไรน่ากลัวเลย เราอยากให้คุณฟังเรื่องราวต่อจากนี้ เพื่อบางทีคุณอาจจะถอนคำพูด มีเรื่องเล่าว่ามีชายคนหนึ่งได้เล่นฮิโตริคาคุเรนโบะและเขาได้ไปซ่อนในตู้เสื้อผ้า ทันใดนั้นเสียงทีวีที่เปิดทิ้งไว้ก็เงียบลง เขาได้ยินเสียงเหมือนมีคนอยู่ในห้อง ตามด้วยเสียง และมีเสียงพูดว่า
ได้ยินนะ ได้ยินนะ
เสียงนั้นเข้ามาใกล้เรื่อยๆ จนมันมาอยู่ข้างตู้เสื้อผ้าที่เขาซ่อนตัวอยู่ แล้วเสียงก็ดังขึ้นเรื่อยๆ เป็นเวลากว่า1 ชั่วโมง เขาต้องทนอยู่ภายใต้ความกดดัน ความหวาดกลัวอยู่ในตู้เสื้อผ้า โดยไม่รู้เลยว่ามีตัวอะไรกันแน่อยู่ข้างนอกตู้นั้น หลังจากนั้นเขาก็รู้สึกว่าพื้นสั่นสะเทือน และรู้สึกว่ามีสายตาจับจ้องมาที่ตู้เสื้อผ้า และทันใดนั้นก็มีเสียงพูดว่า
เท้า เท้า
และเมื่อเวลาใกล้หมด เขาต้องรีบจบเกมนี้ภายใน2 ชั่วโมง เขาตัดสินใจออกมาจากตู้เสื้อผ้า แล้วเดินไปที่ห้องน้ำ สิ่งที่เขาพบคือ วิญญาณเด็กคลานสี่ขา มีปากอยู่ด้านบนของใบหน้า เขารีบเดินไปที่ห้องน้ำและสาดน้ำไปที่ตุ๊กตา และรีบจบเกมทันที
ฉันชนะ ฉันชนะ ฉันชนะ
แต่ละคนที่เล่นเกมซ่อนหาท้าตายนี้ ต่างก็เจอประสบการณ์แตกต่างกันไป บ้างก็ได้ยินเสียงฝีเท้า เสียงย่ำน้ำ เสียงเหมือนลมหายใจของสัตว์ร้าย และไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นอะไรก็ตาม จุดประสงค์อย่างเดียวของมันคือ ตามล่าคุณ แล้วถ้าคุณเล่นเกมนี้แล้วทำผิดพลาดล่ะ มีเรื่องเล่าว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งที่อาศัยอยู่ตามลำพังได้เสียชีวิตในอพาร์ตเมนต์ของเธอ ซึ่งเมื่อไปค้นในห้องสิ่งที่ได้พบคือ ตุ๊กตาที่ยัดด้วยข้าวและเย็บด้วยด้ายสีแดง คำตอบของการเล่นซ่อนหาที่ผิดพลาดนี้ คุณคงเดาได้ไม่ยากใช่ไหม ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอ เราได้แต่หวังว่ามันจะเป็นเพียงแค่เรื่องเล่าในอินเทอร์เน็ต และหวังว่าหลังจากที่คุณดูคลิปนี้จบแล้ว คงจะไม่เผลอไปเล่นตาม เว้นเสียแต่ว่า คุณอยากจะท้าทายและไม่เสียดายชีวิต หากคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ and comment เพื่อเรามีกำลังใจในการสร้างสรรค์ผลงานต่อไป